สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการใช้หัวแร้งบัดกรีตะกั่วให้ดูนะครับว่า เราจะทำงานกันได้ยังไงนะครับ ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะ ส่วนใหญ่หัวแร้งความร้อนที่ผมใช้ก็คือ 380 องศานะครับ 380 องศานะครับ คือถ้าเอาออกเนี่ยเราก็แค่เอาหัวแร้งไปจิ้มตรงนี้นะครับ มันก็จะออกแล้ว ค่อยๆค่อยๆจิ้มออก มันก็จะหลุดใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ออก2ตัวนะครับ นี่ครับ ทีนี้ต่อมาเราจะทำชิ้นงานให้สะอาด เราจะต้องทำการ ซับตะกั่วนะครับ เขาเรียกว่าซับตะกั่ว ผมก็จะเติมฟักไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับพวกนี้ ใช้แค่พอมีฟักเข้าไป ช่วยประสาน ทำให้ตะกั่วมัน ละลายเร็วขึ้นนะครับ นี้วิธีการของมันก็คือว่าเราวางลวดซับตะกั่วไว้ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหัวแรงไปวางข้าง ถ้าเราเห็นสังเกตเห็นว่า ตะกั่วมันซึมขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตะกั่วซึมขึ้นมาแล้ว เราอาจจะ ขยับลวดนิดนึงครับ เพื่อให้มันสะอาดขึ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าในขณะที่ขยับมันต้องลื่นนะครับ ฝืดๆอย่าไปขยับ ถ้าเราทำงานกับพวกขา IC แล้วเนี่ย มันจะทำให้ ขา IC อันนั้นน่ะหลุดติดลวดขึ้นมาได้นะครับ เสร็จแล้ววิธีการบัดกรีนะครับ วิธีการบัดกรีหนึ่งก็คือ เวลาเราจะทำงานเนี่ย เราเอาหัวแร้งวางไว้ที่ชิ้นงานก่อนให้มันร้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ป้อนตะกั่ว เอาตะกั่วออก แล้วก็เอาหัวแร้งออกเห็นไหมครับ งานมันจะสวยนะครับ เราวาง ให้เกิดความร้อนที่ชิ้นงาน เอาป้อนตะกั่วเข้าไป เอาตะกั่วออก แล้วก็เอาหัวแร้งออกเห็นไหมครับ ชิ้นงานมันจะสวยนะครับ นะฮะ วิธีการที่ถูกต้องต้องเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตะกั่วก็จะสวยงามขึ้นแล้วก็สุกเห็นไหมครับ ความเงามันจะมีตะกั่วสุกมันจะมีความเงานะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยว ผมจะ นะครับ เติมฟักนิดนึง แล้วก็ผมก็จะบัดกรีไอ้ที่ผมถอดออกมาเมื่อกี้เนี่ย จะบัดกรีเข้าไป เดี๋ยวผมจะดูตัวอย่างนะครับว่าเวลาเราจะบัดกรีมันเป็นยังไง สมมติว่าตรงเนี้ยมันมีเศษมีอะไรเราก็เก็บหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาไป ทาบกับชิ้นงานตรงนั้นนะครับ ไปจับใช่ไหม เนี่ยครับถ้าเป็นชิ้นงานตรงนั้นแล้วก็เราก็วางหัวแรงไป
โดยการเข้ามาทำให้เรารู้จักได้เลยครับว่า
เห็นไหมครับ
นี่คืออีกหนึ่งผู้ร้ายตัวจริงชีวิต
มันก็จะขึ้นเงาสวยงาม
และเป็นเรื่องร้ายที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติแตกต่างจากตัวอื่นๆในฝูงที่เราเคยเจอกัน
ไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลยนะครับ ความร้อนมันก็จะได้ขึ้นเงาสวยแล้วก็อยู่ด้วยนะครับ
มีกระบอกเล็กๆอยู่ที่ขาครับว่าเป็นสีและเป็นการทำงาน
ถ้าเป็นพวก
ที่ ครับซึ่งการต่อสู้ในช่วงสุดท้าย
ขาของก้นชาร์จนะครับ ขาของตูดชาร์จหรืออะไรพวกนี้
และเป็นเรื่องที่ประทับใจ
ก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ วางเข้าไปนะครับ มันจะวิ่งเข้าไปเองครับ พวกตะกั่ว เพราะว่า มันความสุกความเงามันมีเห็นไหมครับ ถ้าตะกั่วสุกมันจะเงา จำตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ ตะกั่วสุกมันจะเงา ถ้าตะกั่วสุกแล้วเราสามารถที่จะ
นอกจากนี้ยัง มองมาจากโครงการของยุคได้นะครับ
ป้อน วางชิ้นงานบัดกรีชิ้นงานได้สวยงามขึ้นนะครับ
ซึ่งเป็น คล้ายๆกับ ไปถึงตัวอย่างฉีกในเรื่องที่เสนอว่าฝีมือแค่เป็นสัตว์ประหลาดที่เอาชนะ
อันนี้ผม ทำความสะอาด เราก็เอามือไปกัน น้ำที่น้ำยาที่จะไปโดนไม้ด้วยนะครับ
ของนั่นเอง